สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASUS In Search of Incredible และ ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้
สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราครับ OverclockZoneTV ในการแกะกล่องอุปกรณ์ Hardware ไอ ที ใหม่ๆนะฮะวันนี้ครับเป็นการแกะกล่องการ์ดจอ ก็ถือว่ายังอยู่ในกระแสอยู่ครับสำหรับการ์ดจอในรุ่นนี้ นั่นก็คือ จี ที เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ Ti นั่นเอง ด้วยความที่ตัวการ์ดมันเป็นการ์ดที่มีขนาดที่เล็กนะครับ บางคนเนี่ยมองว่าเฮ้ยไม่คุ้มหรอกใครอย่างอีกนิดนึงไปซื้อตัวนู้นดีกว่าไหม ก็แล้วแต่นานาจิตตังของแบบนี้ แต่นี่ฮะเป็น Maxwell แล้วนะครับ พัฒนาต่อยอดมาจาก Kepler อีกทีหนึ่งเป็น Maxwell แล้วเทคโนโลยีใหม่กว่า ก็ไม่รู้อย่างที่บอกครับ นานาจิตตังมาดูครับกับตัวนี้ฮะ Gigabyte GeForce GTX เจ็ดห้าศูนย์ Ti WindForce เหมือนเดิมครับ การ์ด WindForce จากทาง Gigabyte แน่นอนความพิเศษของมันก็คือในเรื่องของชุดระบายความร้อน WindForce Overclock มาด้วย ชุดระบายความร้อนมาด้วย มาดูกันฮะ เดี๋ยวเริ่มที่bundle กันก่อนมีอะไรมาให้บ้าง แผ่น ดี วี ดี Software Driver แล้วก็ชุดคู่มือครับ หนึ่งเล่ม สายแปลงปลั๊กไฟเลี้ยงฮะ จาก Molex สี่ pin สอง หัวเป็น หก pin พี ซี ไอ หนึ่ง หัว มาดูที่ตัวการ์ดครับ ทางด้านหน้าของการ์ดตัวนี้นะฮะยังคงเหมือนเดิมครับสำหรับเอกลักษณ์ของ WindForce จาก Gigabyte มีโลโก้ WindForce นะฮะพัดลมทั้ง สอง ตัว ขนาด แปดสิบ มิลลิเมตรเป่าอัดลงไปที่ฟินระบายความร้อนนะครับแต่ความพิเศษของมันคือ WindForce เนี่ยนะฮะความพิเศษของมันก็คือ ลมมันไม่ได้ลงไปที่ทิศทางโดยตรงนะครับไม่ใช่แนวนี้อย่างเดียว แต่มันจะเป็นเฉียงๆนะครับเป่าเฉียงลงไป ลมก็จะถูกพัดผ่านออกไปทางด้านท้ายของตัวการ์ด นี่คือข้อดีของ WindForce นะฮะฟินระบายความร้อนครับ มองผ่านเข้าไปเนี่ยจะเห็นว่าแนวฟินนะครับเป็นแนวเดียวกับตัวการ์ด heat pipe ครับ ถ้ามองตั้งแบบนี้ จะเป็นเหมือนตัว S นะครับเป็น heat pipe แบบ S shape หนึ่งเส้นเท่านั้น heat pipe ขนาด หกมิลลิเมตรนะครับหนึ่งเส้น ด้านข้างครับ การติดตั้งของการ์ดตัวนี้ขอ สอง สล็อตอย่างน้อย แต่เผื่อไว้สัก สอง ครึ่งหรือ สาม ก็ได้ ก็ดีเลย ปลั๊กไฟเลี้ยงฮะ มีเพียงแค่ หนึ่ง หัวเท่านั้นสำหรับ หก pin พี ซี ไอ Express ไม่มีinterface ในการเชื่อมต่อ multi card พอดูด้านหลังครับ นะฮะ พี ซี บี ครับ พี ซี บี ของตัวการ์ดตัวนี้เป็นสีฟ้าครามน้ำทะเลตามแบบฉบับของ Gigabyte เขาเลย ไม่มีเม็ดแรมวางอยู่นะฮะ มีแต่อุปกรณ์ Surface อีกอย่างนึงครับ อยากให้สังเกต ตรงนี้เป็นจุดที่เอาไว้ล็อกนะครับ เป็นขาล็อกของ สล็อต พี ซี ไอ Express และก็เป็นตำแหน่งที่การ์ดยื่นออกมาสุดยาวสุดแค่นี้ นะครับสำหรับ พี ซี บี ส่วนที่ยื่นหลุดตำแหน่งตรงนี้ไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดระบายความร้อนที่เลยออกมาประมาณ สอง นิ้วเห็นจะได้ นะครับประมาณ ห้า เซนประมาณนี้ การเชื่อมต่อสู่หน้าจอต่างๆครับ นะฮะ Back I O Panel มีมาให้ทั้งหมด สี่ พอร์ตด้วยกัน เริ่มแรกก็คือ ดี วี ไอ ดี นะครับเป็นดิจิตอล ดี วี ไอ ไอ นะครับก็คือ Integrate ได้หมด เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ มีทั้งหมด สอง พอร์ต การ์ดตัวนี้ครับรองรับการเชื่อมต่อกับจอที่เป็น สี่ เค Monitor ได้นะฮะเขาบอกว่าต้องใช้ เอช ดี เอ็ม ไอ ทั้งหมด สอง พอร์ตนะครับ ความละเอียดออกไปเป็น สี่ เค ในเรื่องของความแรงครับ หรือว่าค่า Core Base Clock Boost Clock Memory จะเป็นเท่าไหร่นั้น เดี๋ยวไปเปิดโปรแกรมดูกัน แล้วก็ test กันดูสักโปรแกรมหนึ่งเหมือนเดิมครับ ไปเลยฮะ มาครับ มาดูสเปคกันนะฮะ เปิดจากโปรแกรม จี พี ยู ซี เวอร์ชันใหม่ล่าสุดครับ ศูนย์จุดเจ็ดจุดเจ็ด แล้ว จะเห็นค่านะครับต่างๆของตัวการ์ด เจ็ดห้าศูนย์ Ti เนี่ยอย่างครบถ้วนแล้ว นะครับ ชื่อตัวการ์ดครับ เจ็ดห้าศูนย์ Ti นะฮะ codename ครับเป็น จี เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด แล้วนะครับ เป็น Maxwell อย่างเต็มตัว ยี่สิบแปด นาโนนะครับ ในเรื่องของเทคโนโลยีการผลิต ทีนี้ครับ มาดูนี่เลย นี่ฮะ Core Clock นะครับ หนึ่งพันสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ Memory Clock ครับ ห้าพันสี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ เอา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คูณ สี่ เข้าไป สุดท้ายคือตัว Boost Clock นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ นะครับ อาจจะดูน้อยไปสักนิดนึงครับสำหรับ WindForce ตัวนี้ อ่าพอรู้สเปคแล้วไปถึงขั้นตอนต่อไปก็คือในเรื่องของการ test นะครับ โปรแกรมเดิมครับ ทรีดีMark 11 Basic นะฮะ Performance Mode นะครับ P นะฮะ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ แล้วก็ไปเลย เรียบร้อยครับ ออกมาแล้วสำหรับผลคะแนนจากโปรแกรม 3DMark 11 ชัดเจนนะครับ พี ห้าหกแปดเก้า หรือว่า ห้าพันหกร้อยแปดสิบเก้า ในโหมด Performance นั่นเองนะครับ จากโปรแกรมนี้นะฮะ เป็นยังไงครับ กับคะแนนที่ได้ออกมาฮะ จากการ์ด Gigabyte เจ็ดห้าศูนย์ Ti WindForce ตัวนี้ ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อนะครับ ผมจะไม่บอกครับว่าลองไปเปรียบเทียบดูกับ เจ็ดห้าศูนย์ Ti ตัวอื่นนะฮะ เพราะว่าเราก็เคยมีการทดสอบมาแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ค่าคอนะครับ ค่าเมมมันไม่เท่ากัน ลองดูครับ ชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นครับ วันนี้ครับ ขอบคุณทาง Gigabyte Technology ครับ ที่ได้ส่งการ์ดตัวนี้มาให้กับเรา ในเรื่องของการทดสอบครับ เรื่องของการรีวิวแบบเต็มๆ ติดตามครับที่หน้าเว็บของเรานะฮะ วันนี้คงต้องลากันไปแล้ว พบกันใหม่เทปถัดไป สวัสดีครับ